สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะกับลาวเฉพาะกิจเนาะ ก่อนอื่นก็มีคำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขทั้ง2แนวทางเนาะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ5กับ8ตัวรองก็คือ6กับ9 5กับ50 51 53 54 55 57 58 59 80 82 84 85 86 89 3ตัวก็5 6 8 6 8 9 6 8 4 5 9 7หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ58 8 5 5 6 6 5 5 9 9 5 9 6 6 9 9 8 8 9เนาะจะได้ไม่ต้องหมดเงินเยอะเนาะ อย่าลืมมาลงมาซื้อ ลาวเฉพาะกิจด้วยนะ4ตัวเนี้ย ต่อไปลาวเฉพาะกิจตัวเด่น4กับ7ตัวรองก็คือ5กับ8นะคะ เราจับ7กับ8ให้นะ70 71 74 75 77 79 80 82 84 85 86 89 780 778 471 582นะคะ จับคู่ใหม่ก็คือ 4554 4774 4884 8558 8778นะ ง่ายๆสั้นๆไม่ต้องหมดเงินเยอะนะคะ อย่าลืมเอา สามัคคีลงมาซื้อด้วยนะ4ตัวนั้นก็4ตัวนี้ เนาะโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ เฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ